เนี่ยไม่เปิดหย่อยไปด้วยเลยอะ
ก็ไม่จริงๆอ่ะเริ่มแรกอยากได้หย่อยอยู่นะ แต่ว่าเห็นแล้วเห็นสี่ดาวแล้วไม่อยากได้แล้วอะหย่อยมันเฉยๆเหมือนกันเฮ้ยยี่สิบโล
เฮ้ย โอ้โหเป็นเห็ดนะสบู่
เป็นสี่หกหมดแล้ว
มีนี่เลยนะ เลเซอร์เลยนะ
เออ มีเลเซอร์ไม่สี่หกอยู่ตัวนึง เฮ้ย สุดทางอะเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย สุดแล้วล่ะ <laughs> ขอแค่สุดเราไม่หลุด rate ก็พอใจแล้ว ขอละ
สุดแล้วหลุดเลย
เฮ้ย มาแล้
มีทองมาแล้ว
ว
เลด
เฮ้ย ไม่นะ
ฉี่ๆป่ะ
ไม่ไม่อยากได้ เอ้ย ตกใจหมดอุสานาลีขอร้อง โอ้โหจีน
เชื่อ
เจ็ดแกหลุด rate ไอเวรเอ้ยต่อ
ต้องเติมเพิ่มเหรอเงี้ย
ไม่ไม่มีอยู่พี่
อ่าต้องกดต่อ
กดต่อพี่
มันถึงต้องเติมเพิ่มเหรอ
เอ้ย ออกเร็ว
เฮ้ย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 นี่มันของจริงจังวะ
โอ้ทองออกไปเว้ยจบแล้ว
เฮ้ย อ่าจบแล้วอะไรดีแล้วไม่ใช่เหรอแท้ นี่มันสายแช่งนี่หว่า
เย้ยหลายแช่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยออกสองทองเลยเหรอ
เฮ้ยแปลว่าการันตีเนี่ย เพราะเมื่อกี้กูสานาลีมันออกก่อน แปลว่าพี่มีการันตี ดีว่ะ
กดดิกดดิ
พอแล้วพี่
ไป
อันนี้อันอันอันนี้ทอง
เอาได้ตัวหนึงไงการันตีไง
อันนี้ทองแน่นอน เอ้า ไม่ทองเฮียอะไรวะลึกอ่ะงั้นอีกทีหนึ่งทองแน่นอน
ทองแน่นอน เออ
หลุดอย่างเงี้ยสกายวาดปะ
เฮ้ยพูด เฮ้ย ขอ ขอกระตะเกียงอลาดินได้ไหมอ่ะอ้าวนึกว่าไม่ได้ถาม
หาอาวุธแล้วตัว
อ้า หลุดเลน
จีดเจดวะ
ปวดใจ
โอ้โหนี่มันห่อของอันนี้นี่หว่าเสี่ยวนี่หว่า
แล้วแม่งปวดใจวะ
นี่ตามหาอะไร
แล้วพี่ไม่ได้ไอ้นี่ด้วยพอละ
ตามหาตะเกียงเหรอ
ใช่พี่
ใช่